ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทยบายจีสไตล์ประจำวันที่ 14 มีนาคม 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้อะไรยังไงฮือฮาทีมแชมป์ลีกสูงสุดเบลเยียมจ่อจะเซ็นสัญญากับด้านของแข้งทีมชาติไทยนะเมื่องานนี้อาชิหรือว่าธรรมจักรดาวรุ่งไทยแท้เตรียมจะบินสู่เบลเยียมจ่อเซ็นสัญญากับทีมแชมป์ซึ่งอาชิธรรมจักรสมรักกองกลางตัวรุกวัยรุ่นดาวรุ่งวัย 17 ปีกำลังเตรียมออกเดินทางสู่ประเทศเบลเยียมในวันที่ 10 มีนาคมนี้เพื่อเข้ารับการทดสอบฝีเท้ากับราชิงเก่งสโมสรแชมป์ลีกสูงสุดของเบลเยียมในฤดูกาลล่าสุดก่อนหน้านี้ธรรมจักรเคยได้รับเชิญจากทางด้านของอันเดอร์เลชสโมสรยักษ์ใหญ่ของเบลเยียมมาแล้วให้ เข้าร่วมทีมU17 ปีเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมาแต่ว่าดีลดังกล่าวต้องล่มไปเนื่องจากว่ามีปัญหาด้านวีซ่าโดยสถานทูตเบลเยียมณกรุงบรัสเซลส์ไม่อนุมัติในการเดินทางในขณะนั้นเนื่องจากว่าปัญหาบางอย่างอย่างไรก็ตามล่าสุดเอกสารการเดินทางของดาวรุ่งไทยรายนี้เสร็จสมบูรณ์แล้วเป็นที่เรียบร้อยและแม้จะพลาดโอกาสกับอันดับอันเดอร์เลชไปนะฮะแต่กลับได้รับความสนใจจากราชิงเก่งทีมแชมป์ลีกสูงสุดของเบลเยียมในฤดูกาลล่าสุดซึ่งต้องการจะดึงตัวไปร่วมทีมโดยเบื้องต้นเองธรรมจักรจะต้องเข้ารับการทดสอบฝีเท้าในครั้งนี้เพิ่มเติมก่อนนะซึ่งการเดินทางในครั้งนี้นับเป็นก้าวสำคัญสำหรับแข้งดาวรุ่งที่ได้รับโอกาสไปแสดงศักยภาพในยุโรปซึ่งหากว่าผ่านการทดสอบจริงอาจจะได้มีการเซ็นสัญญากับสโมสรแชมป์ลีกเบลเยียมในครั้งนี้ทันทีก็เป็นได้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรนะฮะก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์น้องคนนี้กับลีกต่างประเทศกันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงงานนี้เปิดโฉม 13 แข้งนอกศรีลังกาจัดหนักเพื่อจะดวลกับทีมชาติไทยโดยงานนี้ทางด้านของทางฝั่งยุโรป 8 คนออสเตรเลีย 5 คนนะฮะเมื่อทีมชาติศรีลังกาภายใต้การคุมทีมของอับดุลราอัชมุนไทบรีกุนซือชาวคูเวตทำการประกาศรายชื่อ 23 นักเตะชุดลุยศึกทีเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกในช่วงเดือนมีนาคมจะพบกับทีมชาติไทยปรากฏว่ารายชื่อชุดนี้ของศรีลังกาจัดหนักจัดเต็ม import นักเตะจากลีกนอกเกินครึ่งทีมมากถึง 13 รายประกอบไปด้วยค้าแข้งในยุโรปจำนวนมากถึง 8 คนและผู้เล่นที่มาจากออสเตรเลีย 5 คนโดยรายชื่อ 23 นักเตะทีมชาติศรีลังกาจะมีดังต่อไปนี้เริ่มที่ผู้รักษาประตูนะครับจะเป็นสุจานเปเรล่าจากทีซีสปอร์ตมันดิฟโมฮัมหมัดมูริสลิกนะฮะจากบลูสตาร์ศรีลังกากาเวสเฟอร์นันโดจากบลูสตาร์ศรีลังกากองหลังก็จะเป็นคาราดิโอคัมส์เบอร์เนสไดนาโมเดรสเตชจากเยอรมันเจสันทายาปาราจากไอทรัคไทรเออร์เยอรมันแจ็คอินเกิร์ชจากบริสเบนโรออสเตรเลียบิเรียนโทมัสัน จากทางด้านของเอสเซนดอนออสเตรเลีย บารัสซูรเวศจากทางด้านของบรังบารินออสเตรเลีย อนุจารราเกมดำจากสตรัมไฮนอร์เวย์และก็ซารานาซามิราจากบรูสตาร์ศรีลังกา ส่วนกองกลางก็จะมีแกเรตแครีจากอาเวเร่อังกฤษ ดีบรอนจาซิวาจากซัตตันยูไนเต็ดอังกฤษ เรออนเปเรล่าจากลุนสเบิร์กฮัมซาเยอรมัน เกเรมี่เปเรล่าจากเอรังเกนเยอรมัน และก็อัชฮาวันตราจาโมฮันจากฮานิเก้สวีเดน ส่วนแซมดูแรนส์นะฮะก็จากด้านของคอเนชเกรโมฮัมเหม็ดจากอังกฤษ โมฮัมเหม็ดฮัสเมียนจากเนวี่ซีฮอคศรีลังกา และก็โมฮัมเหม็ดอามาน ไร้สังกัด ส่วนกองหน้าก็จะเป็นราหุยซูเรศจากหน้าของดันเดนองทันเดอร์จากออสเตรเลีย โอลิเวอร์คราวส์ จากคุมซิตี้ออสเตรเลีย วาซึมราชิกจากอีสเทิร์นดิสทริกฮ่องกง ริฟคานโมฮัมเหม็ดจากด้านของดิเฟนเดอร์ศรีลังกา และก็โมฮัมเหม็ดทีบรามจากนิวสตาร์ศรีลังกา ส่วน AFC คัพ 2027 รอบคัดเลือกไทยอันดับที่ 98 จะพบกับศรีลังกาอันดับที่ 200 วันที่ 15 มีนาคม ณ สนามราชมังคลากีฬาสถาน กรุงเทพมหานคร ก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิก เชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงแฟนไทยได้เฮ เมื่อช่องทางการถ่ายทอดสดทีมชาติไทยพบกับทางด้านของฝั่งญี่ปุ่นและก็อิหร่านนะ เมื่อถ่ายทอดสดทางช่องทีสปอร์ต 7 ฟุตซอลทีมชาติไทยพร้อมที่จะลุยศึก SAT ฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพไทยแลนด์ 2025 ในศึกทางด้านของ SAT ฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพไทยแลนด์ 2025 เตรียมระเบิดความมันนะฮะระหว่างวันที่ 5 ถึง 12 เมษายน ที่เทอร์มินอลฮอลล์ศูนย์การค้าเทอร์มินอล21 จังหวัดนครราชสีมา โดยโปรแกรมการแข่งขันของฟุตซอลชายทีมชาติไทยในวันที่ 9 เมษายน เวลา 18:30 น.ไทยพบกับคูเวต วันที่ 10 เมษายน เวลา 18:30 น.รัสเซียพบกับทางด้านของฝั่งทีมชาติไทย วันที่ 12 เมษายน เวลา 18:30 น.ไทยพบกับอิหร่าน โดยโปรแกรมการแข่งขันฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยจะมีต่อไปนี้ วันที่ 5 เมษายน เวลา 18:30 น.ไทยพบอุซเบกิสถาน วันที่ 6 เมษายน เวลา 18:30 น.ญี่ปุ่นพบไทย และก็วันที่ 7 เมษายน เวลา 18:30 น.ไทยพบกับทางด้านของฝั่งอิหร่านในขณะนี้ โดยการแข่งขันครั้งนี้จะมีการถ่ายทอดสดผ่านทางช่องเพจฟุตซอลไทยแลนด์และก็ทีสปอร์ต 7 โดยแฟนฟุตซอลสามารถติดตามชมและก็ร่วมส่งแรงใจแรงเชียร์กับทีมชาติไทยทั้งชายและก็หญิงในการลุยศึกสี่เส้าในครั้งนี้ร่วมกันได้นะครับ ก็เป็นว่างานนี้ต้องฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์พวกเขากันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงสื่อจีน เจอต้นเหตุต้นต่อสาเหตุที่ฟุตบอลไทยแซงหน้าจีนในครั้งนี้ โดยงานนี้ทางด้านของสื่อจีนเจอต้นตอสาเหตุฟุตบอลไทยแซงหน้าจีนนะฮะเมื่อสื่อจีนเปิดเผยถึงปัจจัยที่ทำให้ฟุตบอลไทยสามารถแซงหน้าฟุตบอลจีนในอันดับค่าสัมประสิทธิ์สโมสรเอเชียได้สำเร็จโดยการรายงานข่าวจากสื่อจีนระบุเลยนะว่าการถอนตัวของซานตงไทซานจากทางด้านของการแข่งขัน AFC Champions League Elite นั้นคือเหตุผลสำคัญที่ทำให้สโมสรจีนเสียเปรียบในการจัดอันดับลีกระดับทวีปเอเชียโดยซานตงไทซานซึ่งเป็นหนึ่งในทีมชั้นนำของไชนีสซุปเปอร์ลีกเดิมทีมีกำหนดการจะเข้าร่วมการแข่งขันในรายการ AFC Elite นะฮะแต่ว่าภายหลังจากที่ประกาศถอนตัวไปซึ่งนั่นก็ส่งผลโดยตรงต่อค่าสัมประสิทธิ์เอเชียของสโมสรจีนทันทีซึ่งผลกระทบนะฮะจากการถอนตัวในครั้งนี้ไม่เพียงส่งผลเสียต่อฟุตบอลจีนเท่านั้นแต่ยังเปลี่ยนแปลงเส้นทางของบุรีรัมย์ไปเข้าถึงการแข่งขันรอบ 16 ทีมสุดท้ายในครั้งนี้อีกด้วยเดิมทีแชมป์ไทยลีกควรจะต้องเผชิญหน้ากับทีมจากเจลีกของญี่ปุ่นซึ่งเป็นงานที่หนักอยู่แล้วแต่จากการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของการแข่งขันทำให้บุรีรัมย์พบกับยะโฮร์ดารุลทักซิมสโมสรจากลีกมาเลเซียแทนซึ่งถือว่าเป็นคู่แข่งที่ง่ายกว่าที่ทีมจากประเทศไทยจะไปเผชิญหน้ากับญี่ปุ่นด้วยซ้ำไปการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะฮะทำให้ไทยสามารถเก็บคะแนนเพิ่มขึ้นในระดับเอเชียได้และก็ผลักดันให้ลีกไทยแซงหน้าในจีนในตารางค่าสัมประสิทธิ์ของสโมสรเอเชียได้สำเร็จซึ่งเป็นผลกระทบอย่างมหาศาลต่อฟุตบอลจีนเมื่อโควต้า ACL Elite ครั้งต่อไปจะถูกเพิ่มให้เท่ากับทีมไทยและก็ทางกลับกันจีนจะถูกลดโควต้าในการแข่งขันระดับเอเชียในครั้งนี้ลงไปในครั้งนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันครับว่าจะเป็นเช่นไรงานนี้ก็ถือว่ามีส่วนเป็นอย่างมากอยู่เหมือนกันนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงมาดามแป้งนะครับด่วนเลยนะโพสต์บทสรุปมติสภากรรมการประเด็นร้อนของสมาคมฟุตบอลไทยโดยกันนี้นะผมเมื่อวันที่ 14 นะฮะก็เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมามาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยดำเนินการในการเรียกประชุมสภากรรมการครั้งที่ 4 แบบเร่งด่วนณห้องประชุมชั้น 2 อาคาร FA Thailand หัวหมากหลังมีวาระสำคัญที่ต้องนำเข้าสู่สภากรรมการเพื่อจะพิจารณาโดยเฉพาะในเรื่องของการขออนุมัติการฟ้องไล่เบี้ยอดีตนายกสมาคมและก็ผู้บริหารชุดเดิมจากคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีระหว่างบริษัทสยามสปอร์ตซินดิเคตจำกัดฟ้องสมาคมซึ่งศาลฎีกาได้อ่านคำพิพากษาออกมาในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยเมื่อวันที่ 6 มีนาคมให้สมาคมจ่ายค่าเสียหายแก่บริษัทสยามสปอร์ตซินดิเคตจำกัดจำนวน 360 ล้านบาทพร้อมกับดอกเบี้ยถัดจากวันฟ้องจนกว่าจะชำระเสร็จซึ่งปัญหาข้อพิพาทดังกล่าวเกิดขึ้นในสมัยกรรมการชุดเดิมก่อนที่กรรมการชุดยุคปัจจุบันจะเข้ามาบริหารและก็ทำหน้าที่ในสนามล่าสุดทางด้านของมติสภากรรมการโดยเสียงเกินกว่ากึ่งหนึ่งนะฮะของสภากรรมการทั้งหมดมีมติเห็นชอบตามที่นายกสมาคมเสนอให้ดำเนินการฟ้องไล่เบี้ยอดีตนายกสมาคมและก็ผู้บริหารชุดเดิมตามมาตรา 76 ประมวลผลกฎหมายแพ่งและก็พาณิชย์ต่อไป รวมถึงอนุมัติการว่าจ้างผู้เชี่ยวชาญในการทำเรื่องฟ้องร้องดังกล่าวแล้วจนเสร็จสิ้นกระบวนการยุติธรรมนอกจากนี้แล้วมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนายกสมาคมยังเสนอจัดทำแคมเปญพิเศษคนไทยรักคนไทยก่อนได้รับการเห็นชอบจากสภามติสภากรรมการเช่นกันเพื่อระดมทุนในการช่วยเหลือสมาคมกีฬาฟุตบอลและเพื่อให้สมาคมกีฬาฟุตบอลนำไปชำระหนี้สินจากคดีรวมถึงพัฒนาฟุตบอลทีมชาติไทยในทุกมิติโดยแบ่งออกเป็น3ส่วนประกอบไปด้วยจำหน่ายเสื้อคนไทยรักบอลไทยการรับบริจาคโดยลดหย่อนภาษีได้2เท่าและก็กิจกรรมระดมทุนรวมทั้งภาคเอกชนและก็พันธมิตรรวมถึงผ่านกิจกรรมการกุศลอาทิเช่นคอนเสิร์ตละครเวทีและก็ฟุตบอลกระชับมิตรโดยรายละเอียดทั้งหมดสภากรรมการจะแจ้งให้ทราบกันต่อไปในครั้งนี้โอ้โหเป็นว่างานนี้นะผมทำงานฉับไวนะฮะมาดามแป้งสุดยอดจริงๆเพราะฉะนั้นต้องเดินต่อไปข้างหน้าต่อไปนะครับและนี่ก็เป็นข่าววินัยเที่ยงคืนฟุตบอลไทยบายฉีดสไตล์ประจำวันที่ 14 มีนาคม 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ